หน้าตาน้องชาลอตไม่โหยหาเลยครับหน้าตาโหยมากครับ
เราก็นั่งแบบ feel พี่น้ำน้องโชนไง เอ้ยพี่โชนน้องน้ำ
พี่โชนน้องน้ำน้ำน้องโจน
พี่โชนน้องน้ำไง
สับสนเนาะ
เราดูเรื่องอะไรมาเราดูแผ่นผีหรือเปล่า
สับสนนะ
สิ่งใหญ่ๆที่เรียกว่าเล็กป่ะ
สิ่งอะไรนะ
สิ่งใหญ่ๆที่เรียกว่าเล็ก
แม่ละครสามเทยต้องมาแล้ว
อีกแล้วเหรอละครคุณธรรม
น้องน้ำกับพี่โชนวิ่งมาสารภาพรักกันกลางสะพาน
กูชื่อจริงชื่อรถชนปะ
กูชื่ออะไรนะน้ำคลำ
น้ำคลำ
วิ่งยังไงเอฟวิ่งให้ดูหน่อย
ไม่กล้อง dolly เฉยๆ
ไหนมันต้องมี acting coach วิ่งก่อน
นี่มันต้องอย่างนี้
เอฟวิ่งให้ดูหน่อย เตรียมตัวนะ action เอาเล่นเป็นหรือเปล่ายังไม่ได้
ตรงนั้นมันไกลพอเหรอ
action เลย
เออ
หนูเป็นผู้กำกับอะ
หล่อนเป็นผู้กำกับหล่อนต้องซ้อมให้กล้องเขาดู
ก็ต้อง guideline ไง
ใช
ก่อนเขาจะได้ดูลายกล้องถูกแล้วมันเริ่มตรงนั้นเหรอมันต้องไปอีกหรือเปล่า
่ ไม่ได้ มึงตรงนั้นไม่ได้ guideline ตรงนั้นไกลไกล
อะไรเงี้ย
ไม่เอาเปลี่ยนแล้วไม่เป็นพี่น้ำน้องโชนละเอ้ยไม่เป็นพี่โชนน้องน้ำเป็นอิงล็อตดีกว่าเอามา
อิงฟ้าชาลอต
โอเคเตรียมตัวนะ
เธอเป็นชาลอตเดี๋ยวฉันเป็นอิงฟ้าเอง
นี่อิงฟ้า
พี่ณวัฒน์
พี่นวัดนี่ไงปอนไง
พี่นวัด
อิงฟ้าอยู่ตรงนี้
จะไม่ทำให้บอสผิดหวัง
โอเค
พี่นวัดเตรียมสั่ง action นะ5 4 3 2
Action หน้าตาน้องชาลอตไม่โหยหาเลยครับหน้าตาโหยมากครับ
โอ้ยมาก
พี่นวัดพูดตรงจังค่ะ
หน้าตาโหย
วิ่งให้มันเป็นธรรมชาติหน่อยสะโพกเคลื่อนขนาดนั้นนะ
วิ่งโหยหาครับไม่ใช่โหยครับออก
take เอาใหม่ไปเริ่มใหม่
น้อง
ขาดเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ได้ไปเริ่มใหม่ได้เลย
เอาใหม่ไปเริ่มใหม่ take
รอบสุดท้ายแล้วนะไม่งั้นน้องก็เปลี่ยนตัว
น้องครับหยุดก่อนพี่ว่ามุมกล้องไม่ได้น้องวิ่งจากฝั่งนู้นครับมุมกล้องเปลี่ยน
อ่ะเปลี่ยน cut เปลี่ยน cut อ่ะกล้องย้ายมาด้านนี้
กล้องย้ายครับ
อ่ะเปลี่ยน cut
เดี๋ยวน้องชาลอตเหนือใช่ไหมครับน้องชาลอตอยู่เฉยๆเดี๋ยวพี่จะให้
น้องชาชัก
น้องชาชักกับตากล้องค่อยๆ dolly เดินออกไปน้องเปลี่ยนบทชาลอตหันหลังรอ
อ่ะ
เดี๋ยวอิงฟ้าเต้นไปหา
โอเค
5 4 3 ไป
อายุเรากับสิ่งที่เราทำอ่ะ อายุเรากับสิ่งที่เราทำอ่ะมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เลยนะ
มึง มันไม่เริ่มตรงนี้ค่ะมันเริ่มตั้งแต่เมื่อกี้มึงวิ่งหนีกันในสวนค่ะอันนั้นอะที่มึงวิ่งหนีอะไรก็ไม่รู้กันในสวนค่ะ
Action
ไม่มีทุกคนไม่ทุกคนเรียกหันกลับมาไม่มีใครหันมันฟังแต่คำว่า action อย่างเดียวมันมาแล้ว มึงมันมาแล้วมันมาแล้วหนีแล้วมันมาแล้วว้าวมันมามันมาแล้ว
ชาลอตแล้วอย่าวิ่งเร็วชลาไม่ไหว ชาลอต
เทยเที่ยวไทย